น้ำแข็งตักได้เลยนะลูกหลอดอยู่ด้านข้างครับ
เอ่ออยู่ร้าน อ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับนี่อันนี้คนเยอะนะคนเยอะนะ
พิเศษค่ะ
พิเศษจ้าห้าสิบห้าป้า
ร้านนี้ อยู่ที่ระยองครับอยู่ที่ระยอง
แวะมาชิมได้นะคะ
อ่าอยู่ที่ระยองนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะฮะร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนี่ ร้านนี้เป็นร้านขายดีร้านหนึ่งเลยนะอยู่ที่ระยองนะ
เส้นเล็กหมูตุ๋นพิเศษค่ะ
ครับป้า ขอบคุณครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยร้านเปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดตั้งแต่เก้าโมง
อ่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะร้านนี้ ปิดประมาณกี่โมงครับ
หลอดอยู่ด้านข้างนะลูก
ประมาณบ่ายสามครึ่งค่ะ
อ่าปิดบ่ายสามครึ่งนะครับนี่ ร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เท่าไหร่ เล็กหมูตุ๋นโต๊ะห้า โต๊ะห้าจ้า
ก็มีรวมก็ได้ลูกได้หมดครับ
รวมค่ะ
นี่ลูกค้ามาเรื่อยเลยฮะ ขายดีนะขายดีร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้เป็นของน้องเหรอไม่ผัก ไม่ผักไม่พริกนะ
ใช่ค่ะ
เอาหมูกับลูกชิ้นเหรอคะ
โต๊ะห้านะคะ
จ้า
เล็กหมูรวมใช่ไหม เส้นเล็กหมูรวม
เออขายดีจริงๆ
ของน้องไม่ใส่ผักหมูรวมจ้าไม่ใส่ผัก
มีโต๊ะสองใช่ไหม
อ่าแล้วก็จะมีพี่
ใช่จ้า
<coughs> พี่คนที่ลวกเส้นไงก็ลวกไปฮะคนหนึ่งก็เติมเครื่องไปนะอ่ามันก็เลยเร็ว
อยู่ทำหน้าที่
ร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือ
ลองอ่านรายละเอียดหน่อยนะมันจะมีนะ
อันนั้นไม่ใส่ผักหมูรวมค่ะ ไม่ใส่ผักหมูรวมจ้า
เจ๊ดำก็มีนะน้ำอัดลม อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมโต๊ะสอง
มันมีหมูตุ๋นจ้า ไม่ใส่ผัก อันนี้หมูรวมใส่ผักได้ปกติจ้า
เออ แกทำไม่หยุดเลยนะร้านนี้ ร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตครับ อยู่ที่ระยอง
เนี่ยป้าเขาเขาค่อยมาวิ่งมารู้ พอกินได้
โต๊ะสองนะใช่เส้นเล็กหมูรวม
ข้าวมันไก่ตัวไหนครับโต๊ะ
อันนี้โต๊ะหกจ้าเส้นเล็กหมูรวมพิเศษ อันนี้โต๊ะอะไร โต๊ะหก
ร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับระยอง
เล็กหมูวิเศษค่ะ
อื้อฮือ แกลวกตลอดเลยไม่หยุดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นขายดีมากนะร้านนี้นะ นะใครผ่านมาแถวระยองนะครับแวะมาชิมกันนะฮะ ร้านอยู่ติดถนนเลยฮะอย่างนี้ถนนเรียกถนนอะไรพี่
ถนนลาดบำรุง
ถนนราชบำรุงนะครับ อยู่ติดถนนราชบำรุง
สายล่างนะคะ
สายล่าง
เราเรียกสายล่างนะ
ถนนราชบำรุงสายล่างอ่าอ่ะ
อ่า ถ้าสายล่างมันก็จะมีแต่โค้ง
แต่ ถนนราชบำรุงสายล่างนะครับอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
ตำบลเนิน
นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรอีกบ้างไหมเนี่ย
แล้วก็อันนี้มี
มีขนมมีอะไรมีข้าวอะไรขนมถ้วยอ๋อมีขนมถ้วยนะ
ขนมถ้วยค่ะ สด ชิ้นไม่ตับไม่งอก
มีขนมถ้วยด้วยโอ้โหดูเส้นแกน่ากิน มีเปื่อยเปื่อยเปื่อยเหรอเปื่อยด้วยเหรอ
เปื่อย
เอ้ยมี
เนื้อเปื่อยหมูตุ๋น
หมูเปื่อยหมูเปื่อยหมูตุ๋นเอ
หมูตุ๋นเนื้อเปื่อย
อ
ลูกชิ้นเอ็น
อ๋อหมูกับเนื้อแยกหม้อ
ใช่ถ้าลูกชิ้น
ใช่จ้า
อืมแยกจังอ่าอ่า หมูน่ากินอ่ะ
ห้าสิบห้าบวกกับหกสิบ ร้อยสิบห้าบาท
โต๊ะหก
อ่ะดีนะลูกนะ
โอ้ ขายดีจริงๆนะฮะใครผ่านมาระยองลองแวะมากินนะครับร้านอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอยู่ที่ถนน
ถนนลาด
สาย
ลาดบำรุงสายล่างนะครับ
บำรุง ตำบลเนินพระ
เนินพระสายล่างนะนี่นะร้านเขาอยู่ติดถนนแบบนี้นะครับนี่นะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอ้อมนะคะ
เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะฮะอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
ชิ้นจะไม่งอก
โอ้โหขายดีจริงๆนะไงแวะมาชิมกันนะครับ